ธนบัตรนะคะ เห็นกล่องแบบนี้มาเหรียญค่ะอ๋อเหรียญเขาไม่เยอะไงคะอันนี้อะไรเอ่ยอ๋ออันนี้ของของซอง ค่ะ เป็นเหรียญค่ะทุกคนไม่ใช่ธนบัตรนะคะเห็นกล่องมาแบบนี้เข้าใจว่าเป็นธนบัตรนะคะจริงๆแล้วไม่ใช่ค่ะเป็นเหรียญ รายการเขาเขียนมาค่ะ นะคะก็จะเขียนมาแบบนี้ประมาณ เหรียญยี่สิบสามรอบเหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นช่อฟ้ายาวโอเค โอ้โหน่ารักที่สุดเลย เหรียญเหรียญหายากทั้งนั้นเลยเนี่ยค่ะเหรียญหนึ่งบาทปีสองเก้านะคะสองห้าสองเก้าเหรียญช่อฟ้า ยาวเห็นไหมคะช่อฟ้ายาวชัดเจนเลยเนี่ยค่ะ สองเก้าช่อฟ้ายาว ดูตรงนี้นะคะเนี่ยค่ะช่อฟ้ายาว เหรียญนี่คือห้าร้อยบาทค่ะ เหรียญละนะคะ ดูเพียงพศเท่านั้นนะคะสองเก้าขายได้หมดทุกทุกบล็อกนะคะจะมีบล็อกสั้นบล็อกยาวช่อฟ้านะคะขายได้ทั้งสองบล็อกบล็อกแต่ราคาจะต่างกันนะคะถ้าช่อฟ้ายาวแบบนี้ค่ะรับซื้อเหรียญละห้าร้อยบาทเลยนะคะเหรียญหนึ่งบาทค่ะจากหนึ่งบาทขายได้ห้าร้อย ห้าร้อยเท่าเลยนะคะทุกคน เหรียญหนึ่งบาทขายได้ห้าร้อยบาท เนี่ยค่ะเป็นเหรียญหมุนเวียนปกติเลยนะคะเหรียญเหรียญหนึ่งบาทหมุนเวียนปกติ เหรียญสตังค์ทอนนะคะ ที่ป้านาบอกอยู่ตลอดนะคะรับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเจอเนี่ยค่ะสองห้าสองเก้าส่งขายป้านาถได้นะคะห้าร้อยบาท เรื่องจริงนะคะแล้วก็มีคนเจอจริงค่ะมีน้องท่านหนึ่ง เขาบอกว่าฟังจากป้านาถบอกว่ารับสตังค์ทอนมาพลิกดูเพียงพศเขาก็ดูจริงๆแล้วเขาก็เจอจริงค่ะเจอจริงเขาขี่มอเตอร์ไซค์มาหาป้านาถที่บ้านเลยนะคะเขาก็ที่ร้านค่ะที่ร้านตลาดไทยมาหาที่ร้านตลาดไทยก็รับเงินไปค่ะหนึ่งเหรียญห้าร้อยบาทเขาเป็นอะไรที่ happy มาก ดีตรงดีต่อใจอะค่ะมีความสุขตรงที่ เจอเองและได้เองอะไรเงี้ยค่ะเป็นอะไรที่มีความสุขเงินห้าร้อยทำอย่างอื่นก็หาได้แต่เป็นอะไรที่แบบว่าเรารักแบบนี้แล้วเราก็ดูแล้วเราก็ได้จริงเจอจริงได้จริงเป็นอะไรที่นะมีความสุขมาก เข้าใจได้เลยนะคะสำหรับคนที่รักในการสะสมแบบป้านาถค่ะทุกคนเหมือนกันนะคะเจอถ้าเจอนะคะอย่าลืมดู อันนี้ก็ช่อฟ้ายาวอีกค่ะช่อฟ้ายาวสองเหรียญ อันนี้สั้นนะคะเดี๋ยวป้านาถดูให้ยาวดูเอายาวก่อนอันนี้สั้นอันนี้ยาวโอ้โห ยาวเขามีมาทั้งหมด สามเหรียญเลยค่ะทุกคนแล้วสวยด้วยนะคะเหรียญเขาใช้ได้เลยอ่ะ ไม่มีบิ่นเลยนะคะเหรียญโอ้ดีมากเลย เนี่ยค่ะ ช่อฟ้ายาวนะคะเห็นไหมคะยาวชัดเจนเลยแล้วเหรียญคมชัดเหรียญสวยมาก เหรียญหนึ่งบาทช่อฟ้ายาวค่ะป้านาถรับซื้อนะคะเหรียญเนี่ยค่ะแบบนี้เลยนะคะห้าร้อยบาทท่านใดมีต้องการขายก็ทักป้านาถมาได้เลยค่ะ ส่วนมากป้านาจะให้ลิงก์ช่องทางติดต่อแอปในแอปเขียวนะในแอปเขียวถ้าใน inbox นะคะใน Messenger ป้านาไม่ค่อยได้เข้าไปตอบค่ะแอป add add เพื่อนเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวมานะคะทุกคนเพิ่มเพื่อนบ้านเขียวมานะคะแล้วก็ถ่ายรูปเหรียญแบบนี้นะคะส่งมาในในแอปบ้านเขียวค่ะ เดี๋ยวป้านาทักไปนะคะทุกคนเป็นหนึ่งบาทสองเก้าหนึ่งบาทสองเก้าเขาก็จะเขียนมาสั้นโอ้ยเหรียญเขาสวยมากเลยค่ะเหรียญเหรียญ แทบจะไม่ผ่านใช้เลยโอ้โหสวยสุดๆขอบคุณมากเลยขอบคุณที่มอบสิ่งดีๆมานะคะขอบคุณที่มอบนำส่งสิ่งดีๆมาให้นะคะเหรียญหนึ่งบาทสองเก้านะคะทุกคนสองห้าสองเก้าไม่ต้องดูอะไรเลยดูเพียงพศเท่านั้นค่ะ นะคะตามที่ป้านาถบอกเลยดูเพียงพศถ้าเจอช่อฟ้าสั้นนะคะ ได้ไปเลยเนี่ยร้อยห้าสิบบาทหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นนะคะร้อยห้าสิบบาทถ้าหนึ่งบาทช่อฟ้ายาวก็จะได้เหรียญละห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ร้อยห้าสิบบาทก็ถือว่าได้เยอะนะเพราะเหรียญหนึ่งบาทสตางค์ทอนนะคะหนึ่งบาทหนึ่งบาทขายได้ร้อยห้าสิบบาท สามเหรียญก็สี่ร้อยห้าสิบนะคะสามบาทสามบาทขายได้ส่งมาขายไปนั่นนะคะได้สี่ร้อยห้าสิบส่วนช่อฟ้ายาวก็อย่างที่บอกค่ะห้าร้อยบาทช่อฟ้ายาวห้าร้อยช่อฟ้าสั้นร้อยห้าสิบ เนี่ยค่ะ ดูพศอย่างเดียวเลยค่ะไม่ต้องดูอะไรตรงไหนให้ให้ไม่ตำหนิอะไรไม่มีนะคะเพราะนั้นไม่ได้ไม่ได้ซื้อเหรียญแปลกเหรียญหายากเหรียญมีตำหนิอะไรนะคะไม่มีนะคะดูเพียงพศเท่านั้นนะคะเพราะนั่นสายเหรียญหมุนเวียนสายเหรียญพศนะคะทุกคนจะเข้าใจเหรียญหมุนเวียนเหรียญพศคือสตังทอนนี่แหละค่ะรับสตังทอนมาก็พลิกดูพศนะคะเนี่ยค่ะหนึ่งบาทสองห้าสองเก้านี่เลยนะคะ ช่อฟ้าสั้น ร้อยห้าสิบช่อฟ้ายาวห้าร้อยค่ะอันนี้เขาส่งมานะคะช่อฟ้ายาวสาม ช่อฟ้ายาวสาม ก็รับไปนะคะหนึ่งพันห้าร้อยบาทนะคะสามเหรียญช่อฟ้าสั้นสามก็ได้สี่ร้อยห้าสิบบาทเห็นไหมคะเกือบสองพันนะคะหกบาทค่ะเหรียญหกบาทนะคะรวมนะคะหกเหรียญเหรียญละหนึ่งบาทหกเหรียญขายได้เกือบสองพันค่ะ พันห้าสี่ร้อยห้าสิบ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะส่งมาหกบาทรับไปหนึ่งพันเก้าร้อย ห้าสิบบาท แล้วเป็นอะไรที่ไกลไม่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 ได้ไกลเกินเอื้อมนะคะที่อยู่ใกล้ตัวนะคะทุกคนเอื้อมถึง สัมผัสได้ค่ะเพราะเหรียญเขาไม่ได้ผลิตน้อย มากนักนะคะในอยู่ในระดับที่หาเจอกันทั่วไป ก็ยังจะเจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะตามท้องตลาดสตังทอนในระบบสตังทอนจะเป็นเหรียญ หนึ่งบาทเล็กเหรียญแรกในรัชกาลที่เก้าค่ะเหรียญหนึ่งบาทเล็ก เนี่ยค่ะเหรียญแรกคือรุ่นแรกจะเป็นพระเศียรเล็กเนาะพระเศียรเล็กนี่จะมีเริ่มตั้งแต่ปีเนี่ยค่ะสองเก้าจนถึงปีน่าจะห้าหนึ่งใช่ไหมคะทุกคนน่าจะเป็นห้าหนึ่ง ห้าหนึ่งหรือห้าศูนย์เลยประมาณเนี้ยนะคะ เนี่ย ช่อเหรียญเหรียญนี่คือเป็นเหรียญแรกครั้งแรกที่เขาผลิตน่ะเขาก็จะผลิตไม่เยอะเนาะเหรียญแรกเป็นปีพศแรกที่ผลิตก็จะไม่เยอะแล้วแล้วเป็นอะไรที่ ช่วงนั้นเขาไม่นิยม นะคะจึงจึงไม่ค่อยเจอกันมากนักป้านาคิดว่าน่าจะเก็บอยู่ในกรมแน่เลยเนาะ เนี่ยค่ะหนึ่งบาทช่อฟ้าสั้นนะคะร้อยห้าสิบช่อฟ้ายาว ห้าร้อยบาทส่งมานะคะหกร้อยบาทเนี่ยค่ะเอ้หกหกหกบาทค่ะ ส่งมาหกเหรียญนะคะหกบาทรับไปนะคะหนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ